ราศีเมตตามหานิยม ตั้งจิตพึงรำลึกถึงคุณครูบาอาจารย์พ่อแก่ฤาษี ตั้งนะโมตามจบในใจรำลึกถึงภาพยันที่เราสักและชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพศรัทธานับถือหลวงองค์เทพมหาเทพจงรำลึกถึงหน้าท่าน และเรียกชื่อหน้าท่านอยู่หนึ่งนิด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ แรกพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอบูชาพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ขอบูชาพระ มหาปัญญาธิคุณพระกรุณาธิคุณพระบริสุทธิคุณพระอรหันตเจ้า ทั้ง108องค์และ108ตน16ชั้นฟ้าแร่15ชั้นดิน องค์เทพมหาเทพทั้งหลายคุรุกะเทวดา ทั้งหลายในสากลโลกนี้พ่อปู่ฤาษีนารอดจะมาประสิทธิเมนะกายะกายา และนะเมตตาโมกรุณาพุทธานีทายินดียะอินดูนะทาริติ สุนะโมโรอุอากาสะริติราพัง